สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันเมืองครับ อ่า รีคันคายรีสอร์ทเทศสมไปครับผมบัดที่นี่ โดยสร้างฝีมือชำนาญงานคุณพ่อประธานบ่าวไทยบ้านครับผมมาเป็นวิศวะมาทำเถียงหน้าให้ครับ ลูกมือก็จะเป็น เซฟไซแล้วก็บ่าวแอร์ไซลุยครับกับบ่าวอา ทีมงาน รับเหมาทั่วทีปทั่วแดนครับผม
พอรถทับบ่ล่ะ
แม่ไอ้พ่อแม่พ่อ
อืม
แต่ลงยูทูบ
อืม
ทับบ่ล่ะ
ครับเพชรสองสั่นเลยครับและ ทั้งคาง เสาอีก เพิ่มอีกครับผมนี่ครับเสา เสาเพชรออกด้านข้างอีก ข้างละสี่เสาคุณ นี่แหละ
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยมาเรียนพี่ก็ได้มานั่งกินพี่
กินไม่ได้
อย่าไปตั้มกัน
แม่
เอา สวัสดีครับไปเร็วสวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ
มันสูงเนี่ยมันสิมันนั่นวิดรถวิด
ชื่ออะไรนะ
ไอดา
ไอด้าเหรอเป็นสาวแล้วเหรอ
หาเด็กงานหาเด็กน้อยหมู่เด็กน้อยเขามากินเขาก็จะได้มีหม่องนั่งอ่ะแม่
อืม
อ่ะตบหัวเออ หัวตบหัว
เดี๋ยวผมจะเก็บ ยำมะม่วง โอ้ย น้ำเฮลบอยครับผม
หลังคานั่นบ่ทันได้เตียนข่าวใจได้วัดบ่ทันเป็น
น้ำ เห็ดนมข้น
วัดทันได้จักวัดดอก
เอามา หมดแล้ว
นี่ตีจังสี่แล้วก่อนจังสิฮู้จัก
พี่ด้วย เออ เป็นไง
พูด จะว่าข่อยหลานหลายว่าแตกแถวยาน
พ่อพี่น้ำแข็งพ่อ
เอามาเรียมาอีกแน่
เฮ้อ
เปิดว่าไปเนี่ย ไปไป
เอามาเรียมาอีก
ไปอันตัดเนี่ย ตอนเนี้ย ไปเองบ่ได้บอก
อยู่นี่ซี ไอ้ฟิล์มมาอยู่ ไอ้ฟิล์มไปกรุงเทพ กระสันก็เป็นหา
ลงไป
จ้า
แต่ว่ามีความสุขก็ได้ล่ะแต่ว่าเขาเมียนี่มีดได้เขาถึงเมื่อมืออื่นเพิดทุกคนเดี๋ยวได้ด้า
พี่เอาน้ำโค้กกับนมเนี่ยกินรวมกันว่ามันจะเป็นรสชาติเป็นไง
ปุ่น ปุ่นปุ่น
รวมกันโอ้ยก็พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปพี่ก่อน
บ่
คนคนกันคนคนคน
พ่อไปตีไม่
มา
เจ็ดเย็นๆครับผม
ผู้ใดผู้ใดเห็นรถซาเล้งบ่ต้องถามเลยว่ารถผู้ใด กูก็ไม่รู้
เลาะหาแมงกอกบอก
อ้อมไปได้ที่ทั่วแดดนะแม่งกอดตัวเดียวก็บ่ได้
อ้อม
สวนกันบึนวันบึนวันอยู่นะ
ให้ ให้เซฟลงไปเฮ็ดกระเพาะหมูครับลิ้นหมูครับเฮ็ดกับข้าวกินเที่ยง
ไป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  เฮ็ดไปเลยเฮ็ดไป
เออเซฟใส่นี่ครับคุณพ่อประธานครับผมมาเฮ็ดเถียงนา คันคายรีสอร์ทโฉมใหม่ครับผม มาจากสร้างมาจากซาอุผมเด้นะครับนี่คุณพ่อคุณ เฮ็ดงานซาอุผมเด้
เหนื่อยมั้ย
อืม
เรื่อยมีอันเดียวอะ
เดี๋ยวมือดีกว่าเดี๋ยวนั้นดาวเนี่ย เดี๋ยวที
แม่น
ไอ้ยังไงแต่ละตลอดเนี่ยเว้ยมันตก
เดี๋ยวพ่อจะเฮ็ดให้ดอกยำมะม่วงอ่ะ เฮ็ดเองบ่เอาซั่น
ต้ม
บ่เฮาสิบ่ย่างบ่ กระเพาะเขาลวกก้อย
ควันตกตก
คอนมีด
ค้อนก็ได้มีดก็ได้
อืม
มึงตีได้มึงตีมึงจับไว้กูตีก็ได้ แม่น
ลองมาครับ
อืม
มึงจับไม่ไว้
จับมามาจับไปหรอกแน่น
ว้ามันจะได้หาไม่ไม่หรอสะดุดที่หัวกูน่ะ
นี่ครับผมให้ เสพได้ลิ้นหมูมากับกระเพาะครับผม มาผ่ามาก่อย ลวกพร้อมกับกระเพาะกันเลยเถอะเพราะมันสุกเลย
โอ้ยแน่แน่ลืมเอาน้ำไปข้างไปข้างแน่
เมื่อนั้นเลือกดังแตกเนาะไม่ได้กินข้าวน้ำมูต้องงานมันเกิด
อืม
อย่าทำอย่าทำกลาง
อืม
ต้องอยากเล่นที่ไป เลือดดังออก
เดี๋ยวถ้าก็ไปอาบพุ่นไปในห้อ้งน้ำพุ่นน้ำเย็น
โอ
อืม
อาดาไม่กินยำมะม่วงกับพี่ไผ่เหรอ แต่
อ่ะ
เคยไปกินบ่
แต่ลุงแจ๊ใส่ใส่พริกแล้ว
ดูนี่
กินบ่ยำบักม่วง
อืม
ดูนี่
กินบ่ยำบักม่วง
ให้ให้มันเห็นไอ้ดาวหน่อย
เปิด ฮะ
เดี๋ยวกิน
ก็นี่ไงโอ้ย อร่อยใช่ไหม
ช้อนมันอยู่ตรงนี้
อืม เมียสิเมียสิแกงหน่อไม้พร้อมครับ ลังยองย่านาง
เกี่ยงรู้ไหมให้กิน
เห็ดแกงเอาใหม่
โอ้
เกี่ยงหน่อไม้
ชอบปะ
อืม
อร่อยอร่อย
เป็นไง
อืม เอ้า
หน่อไม้สดๆ
มือใครเนี่ย
มือไอ้ด้า
นะครับกระเพาะกับ กับลีนหมูครับให้เซฟเพิ่นจัดการเลย เมนูข้าวเที่ยงกันวันนี้
ออกข้างนอก เออ ดีลง
มันคนละสูตรเดี๋ยว ค่อยเปลี่ยน
เดียวกันนะจับ
เจ้าขึ้นไปทั้งหาใหม่ก็ตายเลย
เออมันไกลแล้ว ที่จะคอยดี
ตายเนี่ย แทกเอาเชือกขึ้นไปแทก
แล้วเม็ดยังเอา นั่นละดึงให้มันซื้อสองเส้นน่ะเชือกสองอันน่ะ มัดไว้แน่นๆเลย ซื้อบ่เชือกซื้อเส้นบ่
ซื้อซ้ำกะติกันนะ
เออซื้อแล้วก็มัดไว้เลย ไม่ไผ่มาตอก ซื้อ
นี่เสา
สองเมตร
เสามันสิอยู่นี่นี่
อืม
โอ้ยมันคนละสูตร
เดี๋ยวเพิ่น <laughs> เลย
สูตรเสามันอยู่ตั้งนี้
อืม โอ้นี่ครับ สูตรคุณแม่ตำพริกพร้อมกับ กับข้าวเบื่อข้าวแซ่น้ำแล้วครับ
ใส่ไว้
นี่ แกงหน่อไม้ใส่แมงกีนูนกับแมงแมงกุดจีครับผม
ก็จะเก็บไว้นี่เรา
ไม่ต้องว่าน้ำด้วย
น้ำมันหุ้ง เหรียญครับ ออเดิร์ฟ อืม การครับตำหุ้งเผ็ด
อย่าง
นี่ครับรวกร่วน ซอยก้อยครับ ปะทะกับแกงหน่อไม้ครับผม ใส่แมงกีนูนใส่แมงกุจีเนี่ยสูตรของดั้งเดิมพอสูตรคุณแม่ครับ พริกกับขัวใหม่ๆครับผม ขัวตำใส่ก้อยใหม่ๆเลย การ
แต่เนื้อเด้ออยากแซ่บ เข้ากันพอได้นี่
บุคคลจบเจีย
ไปเอาควายกินน้ำได้ไหม ได้ ไอ้ด้า
อ่า อันนี้เขาดังข่อยเนาะ
เอาควายกินน้ำได้ไหม
สีฝุ่น
แต่แล้ว ก้อยบรส
หลายคนปล่อยลูก
อืม
ก็คือบด เขาเบียร์น้อยคนบ้าน อะไรเนาะ ที่ข้ามตำอีก ยี่สิบบาทในซ้ำนี่แล้ว
อหย่าง
ตลาดนะดอกดอกชีกันแล้วเด้อ
แล้ววันกินบ่ได้
ว้าย ออมแต่เนี่ยลวกออมใส่เนื้อใส่หยังก็ได้แกง เจ้าบ่เคยกินไปเก็บว่า
อืม ดอกเงี้ยงแล้ว
ดอกปักจิกซื้อไหมพักบักจิก ถ้าเกินกับแซ่บเลยไฟใหม่หม้อเลยทั้งไต
โอ้ย
ใหม่เขาเบียร์เนาะ บ่คนไปที่แบบ
โอ้ยติดนะครับ โอ้ย ขออนุญาตซิมนะครับ ซิมก่อน อืม เหม็น ใหม่หมองหน่อยครับ เข้าเบื่อติดหมอ อืมสุดยอด มีดีอยู่ดิ ดีคมๆครับ ก้อยกระเพาะแล้วก็ริ้นหมูครับผมใส่น้ำกันเลยก้อยกระเพาะหมูริ้นหมู โอ้สิบ ในการเลยครับก้อยกระเพาะแอนลิ้นหมู อืม
เอาไป เอาเรื่องยัง
จัดจวดเลย ก่อนกินข้าวครับผม ดีแต่บเลียดคักปืนนี่ คึมอยู่
มันเป็นหนาว เอาแล้วใช่มัน
นาน บ่แมน
โอ้ดีไหมกูเนาะ
โอ
ว้าว้แล้ว
ยดีดีดีเพิ่นเอารัดเนาะนี่เดี๋ยวเพิ่นนี่เอา เอาแล้วเลย
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย หวงเลย
มึงว่าไอ้พวกนี้เนาะ
อ๋อนี่นี่
ผู้นึงขึ้นว่า
บ้านนายเจ้าไปหาคนเดียวก็ว่าเอาแล้วเนาะ
ผู้นึงจะได้ให้ว่าเอาแล้วติเสียบใส่ว่าเพิ่นกินแล้ว อืม คักๆครับผม อืมครับ
อืม
หามือเรียก
โอ้ยกุฏินี่มันแซ่บ
นี่แม่มันเอาสองวนกวางอยู่นี่แม่ซุมือซุมือแม่ มองเดี๋ยวสองกวางครับสองกวางนี่
อะไรครับเด้อกิน ข้าวตำกัน
เอิ้นยังไงหลายอยู่เอิ้นไปต่อยเอา ป่าเหลี่ยมเลย
ผมก็ลองจักบาทกันนะครับก่อนกินข้าว
ไม่ถือ ไม่แล้ว ใช่ครัวอยากกินครัวเนาะ
อืม
หลายเนาะ
ให้ที่นู่น
กินวุ้นกินเนาะ
นี่แม่ครับอืม
มือแรงนี่ หาเลยแบบตายหนึ่งยังกุจี โอ้บ่ได้ปล่อยงูออกเนาะ
ผมว่าออกไปสี่
อ้วนกินเขาวแล้วก็ปล่อยมันตัวแดด
โอ้ยปล่อยยังกดเอานี่เฮ้ย
ก็อยู่บ่
บ่บ่
อ่า
นี่เสียบไปเลย อันนี้มีความพักกัน
ผมใส่หลายแง่งไปห้อนน้ำ เอาว่ามันลง
อืม
แต่นี่ก็เอาท่านอยู่
ฮะ
แล้วแต่คำหาเลยมันก็ลองลง บินมาต่ำไฟย่ำแรง หลาย
ลงไปสี่ไปห้อง
บ่ถาคนนอนมันเป็นเบาว่ะ เป็นตัวเลย กินได้บ่เบาสิ
โมเมนต์เมา ที่
ว่าต้องตู้เป็นเบาก็ยังหน่วยแต่
โอ้ยหมูจน
หิวข้าวเบียร์ใช่ไหม
เยี่ยวขวด เยี่ยวขวดเอาไว้ไปเลี้ยงให้ ยังนุ่นสมีหลาย
แกเมื่อหลัด
อืมมีงานเฮ็ด งานหยังเนาะ
นั่น
งานรับเหมาหยังเพิ่นเนาะ งานเฮ็ดไฟ
เอาไว้
อืม
โอ้บีใช่ฮะ
แต่
นี่เนาะ
ก้อย
เดี๋ยวแจ่ว จำแจ่วเหรอ
เจ้าว่าผม เรียมใส่
ลังน้ำ
ลาบยัง
ลาบปลาขาว
ปลากระเทียนมีบ่
ไม่ได้
แต่น้องปลา
มื้อนั้นได้ปลา
ปลาเทียนเป็นปลาเรา
ปลาสูโตใหญ่ก้อย
อืม
ว่าจะได้ปลากระเทียนปลาเถอะเอาผสมกันครับ นะได้แม่พันธุ์มาไข่เต็มท้องเลย
โอ้เดี๋ยว ไปกิน บ้านสวนเชียงกงหลายแท้ก็แบบมาตะกบสิเอาพุ่ม มากินมาตะกบ
เทียนตุ้ม
ก็โตเท่าฝ่ามือ
หางแดง หางแดงไปเรียนบ่
อืม
มันหนึ่งมันเป็นอย่างนี้
ว่าจะได้ตัวเถอะนะตัวเดียว ว่าติดไม่เชื่อผมจะตัวว่า
ไม่ไปซิเอาข้าวเยอะ ไอ้ตัวใหญ่
ใครเลย จะปล่อยเลยน้องชายเลย
ว่าเงี้ยย่อยมัน
ปล่อยบ่มีตัวเถอะเนี่ย
เป็นตก
บ่เฮ็ดผาแยงไว้ เอาตัวเถอะลงไปอยู่นำกันแล้วว่ามันไข่แล้วเอาผาแยงออก
ลูกโดดซัดใจเลย
ลูกมันได้เป็นหมื่นก็ว่ามันใหญ่น้อยออก
น้อยบอกว่าจะหมื่น ขายคนหมื่นเลยใครบาน
มันประมาณโลนึงแล้วป่า มันจะผาแยงไว้ เพราะว่าจะหาปลาเถอะ
ตึกปากสวายมากไว้ อยู่คำกลาง
โอ้ยได้ถึงไหน มันเก่งใจปลาสวาย
ผมน้ำมันตื่น น้ำมันตื่นตื่น
เคยจุดเทียนึงอยู่ น้องไอ้แดง อยู่บ้านอยู่หนองพ้น
น้องทางทึ่ง
เจ้าช่วยบ่
สองตัว
มันออกบ่
นี่ออกไปใส่
งานอยู่งามนี่ก้อยแซ่บเลย บ่ต้นหนาบ้านกับบ่ทันเนาะ
เพราะว่ามันเลี้ยวสิ
มันไปอีหลี ได้บ่ได้ไอ้พ่นวานซาวเนาะ
น้ำพอเพียงเดียว
แม่ลาบภูเขา
โอ้ย
ว่ามันแห้งแล้วป่ะ
อืมอยู่หั่น
หรือว่ามันหนองเลือก
บ่แล้ว
หนองเลือกแล้ว
น้องตำทึ่ง ตัวหนึ่งเจ็ดโลตัวหนึ่งแปดโล
มืออื่นจัดการว่ามืออื่นไป
เอามาก้อย
แล้วไปสวนเขาง่วงสวนว่าเมียนมันอยู่แล้ว
คือแล้วมันถึงง่ายมันเห็นมันเห็นบ่อน
เอามาก้อยกิน
อืม
บ้านเลยเด้อมันง่ายนี่มาหากินปลาน้อยมันลอยลงลงลงแรงอันนั้นมี อันนี้ยังยังมายังอยู่บ้านเท้าหล่น
บ่มีทางหนี
อ่าเป็นแรงเห็นลมลอยไล่กินปลาน้อย
ก็จะช่วงหน้าฝน
ปล่อยปล่อย
ตายก็บ่ตายตายเดี๋ยวเห็นแล้ว
ที่โต น่าไปกินแบบนี้นี่เนี่ยก็ไกลว่าเลยโตว่า
ว่าว่าผมยินเสียงมันบ่อนอยู่ย่ำก่อนจัง เอามาปล่อย
จับเนาะ
อืม
เพราะว่ามันบ่ได้อยู่นำมันป่า
ย่านแต่มันจอยนั่นล่ะ
มัน ได้
โอ้ได้การนี้ครับ ก้อย ลิ้นหมูเพาะหมูกับแกงหน่อไม้ จะแมงกุจีโอ้ยน่าแซ่บครับผม ครับ ลูกดิก ลูกดิกมานี่เร็ว ลูกดิกลูกดิก ผมก็จะไปถอนตะปูครับผมไม่เก่า ลูกดิกไปเล่นน้ำมาอีกแล้วไปอาบแต่น้ำได้ลูกดิก อากาศร้อนครับ หมาขี่ฮ้อน เล่นแต่น้ำ ผมเดี๋ยวพอกันไหมครับเราติดตามไปเลยครับ ได้สร้างมาจากซาอุผู้เด้พระเฮ็ด คันคายรีสอร์ทโฉมใหม่ครับผม เดี๋ยวผมก็ไปถอนตะปูกับอยู่กับเซฟกัน ยินดีมีแห้งกันทุกคนครับ สวัสดีครับ